อันนี้พี่ก็จะมาเล่นโหมดธรรมดานะครับดูดีครับว่าจะโดนเขาตบยับเหมือนทุกอีพีหรือเปล่าถ้าเราทองแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกดีกว่าเลสต์กดกดไอ้ตากดเอ้ากูกูกดเออมัวแต่แอคไงยับในนอนอีพีเนี้ยทุกนอกเกมสิเรารู้ว่าเราจริงจังในการเล่นเกมขนาดไหนอ่ะก็รู้อยู่ก็จะจริงจังเลยเรื่องเกม คนต huh? okay? ึงไงวะตอนนี um, ้นะฉนจะให้บอททำคอนเทนต์เลยวันนี้บังเราต้องขับรถไล่ยีลงหัวในกายวยเลยไปยช่วยเลย ถึงระดับนี้แหละโอ้โหมีก็เป็นไรมันคิดประเทศเหรอคิดว่ามีนกบินได้แล้วมันเท่ทเหรอคิดว่ามีนกเท่เหรอว่ามีเฮลอปร์ลงไว้เพอ๋อ ไปรุ่นกลางลมมีบอไปรุ่นเครื่องร่อนนะมีบอไม่เยอะให้เจอนห้เลยมีบ,บ,บอบนลงนี่บเอ๊ะบอดเวอร์กูแล้ววะให้เจอละหน้าบอกเจอละเจอละบนลง่าสักยันเลยวะเนี่ยรู้มันเนี่ย ขามบบน,นี้ต้นไปขาแบน,นีเฮ้ย,ยมันคือใครอะยินด,ดีไปมไม่ต้นค่ะพี่เฮ้ยเฟอร์บี้ว้ไว้ไขยะว้ว้ขยะไปตรงนั้นว้ไปตรงนั้นไปตรงนั้นไว้ไว้ไว ตลกตลกตลกอะไรตลกอะไรไว้ไว้ยคนุณดิถามแบบเนี้ยยากรู้อ่ะคูอป,ป,ป,ปุ๊บปั๊บไม่ถามมันมึงใครอย่างเงี้ยถามไปเลยมาก่อนรู้จักมึงก็ถามวันนี้รู้จักไหมคนดังอย่างเงี้ยเออคนคนดังที่เล่นาการที่สุดในประเทศไทยก็คือผมนี่แหละดูไว้บตรแล้วโดนไปก็ตายแล้วเนี่ยดูนะอีกผักนะคุดาวว้าย ui, why, ui, không sai why, still cool down you. A a still cool down you. đi, <tôiyi> lên rồi đấy, đang ไปน้เดไปนำเดนไปน้ำเดเฮ้ยตัวนึงว่ะเอาไปไอเอาว่ยเก็บไม่ได้เลวไอโง่เก็บไม่ได้ก็โง่แล้วโง่ต่อไป้เียี่ม้กบมนด่ะตึงนี่เก็บมันได้อือลองดูดิลองดูดิ เจซอนนะมีอะไรบ้างวะเนี่ยโอเคไนดะ้บอกซา,า,อ,าอกอกซาารขอสกาสกา,สางยงักหนะลงหัดลิไนวะกูต้องไม่หัดเป็นเด็กอนุบาลหัดไม่ <c oughs> วเวนะเดบุญ<ะ>ไหวปมาอีกอ<ะ>่ะอีบอมมาล้ ไปขึ้นรถเสไปนึงไปนึกเอ๊ของสักบ่มีคนเดียวเอ๊ะกันยูปีแ่ะจะบอดเหวะไปเจอคนจริงอ่ะมีมกรเอาบอดมาล่อเลยเมื่อวานเจอเจอคนิเมื่อวานเด็กแว้นเนี่ย โอ oh, ้ออกไปูิเฮ้ยมันมาว่ะเอาว่ะมาดิตามมาดิตามมาดิจะไปเองรเอาเอะี่ดีดด้ะ มันเดินอ้อมสารอภูมิอยู่ดีวะเดี๋ยววะเดี๋ยววะมันเดินมันเดินวนนี่อยู่ดิ้วยลงไปบ้านดิอ้าวกูเดินกับมันเดินวนสารอภูมิอยู่ไม่ขึ้นกับมันว้าววาสัน ไ <c oughs> ว้ไว้ไว้ใควะนะไม่เป็นใควะนไม่ใช่ไม่ใช่ถาหมบอกบงังขึ้นขึ้นคือ่าเป็นเด็กเวยนวานี่ขึ้นมาเฮ้ยไกลจังวะยืดเดะรบ้านดิ แล้วมีกระต่ายเนาะอ๋อิไเมียิงติงแค่ดิเดินนึกปะนี่จะขับรถปะเร่งฟันเอดิ คนจริงเอาอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อนดิโอ้โหดูกูยังไม่เคยหัวร้อนเอ้าเฮ้ยเฮ้ยดาวหมดแล้ววะเนี่ยเฮ้ยมึงพูดพอๆหนดินวะนกยังไงนี่ในบ้านเลยเจอโอ้มันนกไง ประมาดไงประมาทไงมาเป็นประมาดหรอหวยกวเอฟหวยบัทีมีเขียบว่เ่นั่นแหละงูไงงูไงี่มนบบวาสนหละมันมาบั้นบดละมีสองวง บอดประกอบบอดแล้วมึงยังอย่างนกวะซ้ำม,มึงทำอ่ะ<า>มันก็มีคนจริงนีนว่มามึงจะบ,บอด้ยจะไม่ดูถูกแล้วเออเราก็เกินไปปะไม่น่าดูถูกเลยคือดูผิดละอ,อย่างโมอย่างโมบ้าเจ็บเดี๋ยววะพดีว่าตึงเตืนพอดิ บางซื้อประจำคุณยังไ่เคยซื้อเซือ์บองเตเล่นไหมไม่เคยบัตรละเบอร์ี่สิบสองอว่ะเยอะไปไหมเยอร้อย,อยวันแล,วล้วไหะคือชีวิตได้ปะไอ้าซื้อเดีตัวลปยไงเ็ไปยง้อมกันยิงได้บะกอนศพไอ้คอสีเขียวซื้อเนี่ยโอ้โหสอง ยิงดิยิงดิยิงดิไม่ต้นสเคีมไม่ต้านสุีมใช้ดิโอ้โหโอ้โหหันนเยอคนจริงนมันมีดทำอะไรอยู่วะทำอะไรอยู่วะอุ้ยตังก็มีสกาตุ้ดได้เลยไรว่งจะไปอัดอะไรมึงจะสู้มันได้ไง วงไงชุบวงไนะงต้องประนา่ะจะไปยะไปจะ,จะร้อยมึงไงจบเลยกลับลาไปก่อนเลยลิปเนี้ยกับลาเลย